สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ลูกหลานพญานาคจำเป็นต้องรับขันหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็น แนวทางสายเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวาเลย ซึ่งท่านมานะคะการมาติดต่อสื่อสารกับพี่มิ้นเนี่ยนะคะไอตอนที่สื่อสารได้นะพี่มิ้นก็ไม่ได้รับขันนะคะ สื่อสารได้ครั้งแรกก็ไม่ได้รับขัน สื่อสารได้ต่อต่อไปต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่ได้เกิดการรับขันเกิดขึ้นเลยนะคะอันนั้นดังนั้นเนี่ยดังนั้นจึงเป็นความเชื่อนะคะเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันเป็นแนวทางทางเลือกที่เขาเรียกว่าพี่มิ้นมาทางแบบนี้นะคะมาเวนี้นะคะตอนแรกพี่เมพี่มิ้นเองก็นึกว่าต้องไปเวนั้นเหมือนกันต้องนึกว่าจะต้องไปเป็นร่างทรงหรือว่าไปเป็นอะไรซึ่งซึ่งเราก็เคารพนะคะเคารพในทุกๆศาสตร์ความเชื่อนะคะศาสตร์ของการรับขันก็เป็นศาสตร์ความเชื่อหนึ่งเหมือนกันแต่ว่า โดยสถิติของพี่มิ้นอันนี้อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะความเชื่อส่วนบุคคลความคิดเห็นส่วนบุคคลเวลารับขันมาแล้วเนี่ยหลายคนมีปัญหานะคะหลายคนมีปัญหาแล้วก็ประสบพบกับปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายเลยไม่รู้ว่าเกิดเงื่อนไข หรือว่าเกิดอะไรสิ่งผิดพลาดอะไรกับการรับขันนั้นหรือเปล่านะคะซึ่งก็ไม่เคยไม่ไม่ไม่ได้อยากลงดีเทลมากนะคะเพราะว่า มันมันเป็นศาสตร์ความเชื่อหนึ่งมันเป็นประเพณีหนึ่งดังนั้นนะคะถ้าเกิดมาปรึกษาพี่มิ้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นนะคะถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นนะคะ คนเรานะคะถ้ามีบุญสัมพันธ์กับองค์พญานาคมาจริงๆนะคะจะรับขันไม่รับขันนะคะยังไงยังไงนะคะท่านก็จะพยายามมาช่วยเรานะคะช่วยก็คือเรื่องหนึ่งนะคะบางคนอยากได้มากกว่าความช่วยนั่นก็คือเรื่องของการสื่อสารนะคะะเราจะต้องเหมือนกับค่อยๆตอบตัวเองทีละสเต็ปว่าเราอยากรับขันเพราะอะไรเราอยากรับขันเพราะว่าเราเคยได้ยินมา เพราะว่าว่าว่ามีองค์มีองค์จะต้องรับขันอันเนี้ยตรงเนี้ยพี่มินก็เคยคิดอย่างนี้เหมือนกันนะคะเราสื่อสารได้ทั้งๆที่เราก็สื่อสารได้อยู่ดีๆมาท่านมาเป็นประโยคท่านมาเป็นอะไรอย่างเงี้ยยังจะไปรับขันอีกเพราะว่าเคยได้ยินมานะคะอันนี้ก็คือความเชื่อที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจเคยได้ยินมามันเป็นแพทเทิร์นแห่งการได้ยินมาอย่างเงี้ยนะคะคิดว่า คือได้ไปแล้วจะเป็นอะไรต่อยังไม่รู้เลยนะคะยังจะเป็นอะไรต่อยังไม่รู้เลยอ๋อเราคงไปเป็นร่างทรงอ๋อเราคงเปิดตำหนักตอนนั้นพี่มินคิดว่าอย่างนี้นะพี่มินคิดว่าอย่างนี้พี่มินคิดว่าเออมานั่งเปิดไพ่มานั่งเออใส่ชุดขาวแล้วก็เปิดตำหนักมาเออเหมือนที่พัทยาที่พี่มินเคยอยู่พี่มินคิดว่าพี่มินต้องไปเวนั้นพี่มินไม่รู้ไงพี่มินไม่รู้จักการว่าเรื่องเทพดีพออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วท่านก็บอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องให้ไปปฏิบัติธรรมแบบเดิมไม่ต้องวิเศษอะไรขึ้นนะคะแล้วท่านก็ไม่ได้จะมาสื่อสารตลอดเหมือนกันท่านแค่ต้องการมา มาสื่อสารเบื้องต้นเนี่ยแหละนะคะให้เรากลับไปปฏิบัติธรรมแบบเดิมนะคะเราไม่จะไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะรวยขึ้นท่านก็ไม่ได้บอกว่าท่านจะมาแล้วเรารวยขึ้นนะคะเนี่ยอันเนี้ยท่านก็บอกชัดเจนนะคะท่านบอกว่าให้กลับไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างเดียวเลยนะคะมันเป็นสิ่งพิเศษมันเป็นสิ่งแปลกปลอมใช่ไหมเวลาที่เราฝันถึงอะไรสิ่งที่อยู่ต่างมิติหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยฝันมาก่อนมันดูแปลกมันดูประหลาดอะไรแบบเนี้ยเมื่อพี่มินค่อยๆได้สติขึ้นมา ว่าเออจริงนะคะคือนอกเสียจาก มีการสื่อสารอะไรที่เราได้ยินเสียงที่มันไม่ได้เสียงจากในโลกนี้นะคะแล้วก็ เป็นการสื่อสารที่ผุดขึ้นในใจมันก็มีใครสักคนมาคุยกับเราหรือเราคุยกับความคิดตัวเองก็ไม่รู้มันคล้ายๆกันเลยอย่างเงี้ยนะคะพอเรียบเรียงได้แล้วว่าเออจริงๆเราก็แค่ยอมรับเราก็แค่ไม่ต้องตื่นเต้นเราก็แค่ไม่ต้องกลัวนะคะสื่อสารก็สื่อสารสื่อสารก็เอออันนี้มันอาจจะเป็นการสื่อสารแปลกใหม่เหมือนเราใช้เน็ตเป็นครั้งแรกอะนะคะใช้เน็ตเป็นครั้งแรกแต่ก่อนเราก็งงๆเนาะงงๆว่าเออจะมีตอนนั้นมันจะต้องมีการเสียบสายจะต้องมีการต่ออินเทอร์เน็ตตุ๊ดๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้ว่องไวเหมือนสมัยนี้อะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างมันมีอะไรที่เราไม่เคยพบเคยเห็นได้ เมื่อจับใจความว่าท่านต้องการอะไรไอ้ที่สื่อสารนี่คือมีแต่เธอไปปฏิบัติธรรมเธอจงกลับไปที่หลวงพ่อจุดๆๆอ่าหรือว่าไปวัดพระทันตะเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยท่านก็มีบอกแค่นี้เองนะคะแล้วก็นี่เธอระวังนะคะระวังสติอะไรอย่างเงี้ยมีแค่นี้เองไม่ไม่ได้มีอะไรมากมายไม่ได้บอกว่าไม่ได้เจอใครผู้ไม่ได้เจอผู้คนแล้วก็บอกนี่เธอไปเตือนเขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะเจออย่างนั้นอย่างนี้ท่านก็ไม่ได้เป็นเทพสายทักทายเหมือนกัน ไม่ได้เป็นเทพสายทำนายทายทักหรืออะไรท่านต้องการแค่ปฏิบัติปฏิบัติปฏิบัติอย่างเดียวเลยนะคะดังนั้นเนี่ย นะคะจะรับขันหรือไม่รับขันถ้าคนเรามันจะมีเหตุปัจจัยที่จะสื่อสารได้มันจะสื่อสารได้เองนะคะมันจะสื่อสารได้เองนะคะ แม้แต่ตอนแรกเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติธรรมอ่ะพี่มิ้นมีพื้นฐานนะอ่ะพื้นฐานนะคะในการปฏิบัติธรรมมาเบื้องต้นแล้วก่อนที่จะได้สื่อสารกับท่านนะคะก่อนที่จะรู้ตัวเองแหละว่ามีท่านนะคะเพราะท่านมามาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะแต่ว่ามันจะเป็นทีละ step ทีละ step ทีละ step นะคะท่านจะค่อยๆมาเป็นฝันท่านจะปูพื้นนะคะให้เราแบบมีฝันถึงท่านบ้างหรืออะไรจนมาอายุครบนะคะพี่มิ้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคำว่าอายุครบนี่ท่านว่าจะเกณฑ์อะไรนะคะแต่ก็ช่างมันเถอะนะคะก็ไม่ได้อยากรู้ detail อะไรมากมายแต่เอาเป็นว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วนะคะมันก็เกิดขึ้นแล้วแล้วเราก็ค่อยๆจับใจความให้ได้นะคะว่าอ๋อท่านต้องการมาให้เราปฏิบัตินั่นเองนะปฏิบัติละกิเลสนะคะไอ้ที่เราเคยบอกว่าเคยปฏิบัติอยู่แล้วนะคะแต่กิเลสเรายังหนาอยู่อย่างเงี้ยท่านก็เลยมาเพื่อบอกว่าให้กลับไปปฏิบัติอีกนะคะไปปฏิบัติเพื่อให้ความเข้าใจในการปฏิบัติมันถูกต้องกว่านี้ไปปฏิบัติเพื่อให้กิเลสมันละละมากกว่านี้นะคะ ยังมัวเมายังตื่นเต้นมีเทพมาก็ยังเหมือนกับฮือฮาอยู่เลยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยคือแบบท่านอยากจะต้องการให้เราเอ่อเขาเรียกว่าพัฒนาจากจิตปุถุชนเป็นพระอริยบุคคลมากกว่านี้อ่ะพูดง่ายๆนะคะเป็นพระอริยบุคคลไปทำไมปัญญาจะได้มีขึ้นนะคะจะได้เอ่อเขาเรียกว่าจะต้องจะได้ปิดประตูอบายภูมิให้ได้นะคะหยุดการเวียนว่ายตายเกิดมาทุกข์มาทรมานนะคะมานั่งตื่นเต้นมามาฮือฮากับเรื่องเทพมิติต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่าหยุดระบบเทพเจ้าข้างในใจเพราะระบบเทพเจ้าเนี่ยมันเป็นระบบความเชื่อฝังในเชื่อไปแล้วนะคะก็นั่งขอพรอ้อนวอนนะคะการขอพรอ้อนวอนนี่มันสวนทางนะคะสวนทางกับทางที่จะไปพ้นทุกข์เลยเพราะทางที่จะไปพ้นทุกข์ได้เนี่ยมันคือการที่เขาเรียกว่าปลดเปลื้องตัวเองจากกิเลสให้กิเลสชำระอ่าให้ให้กิเลสถูกชำระไปเรื่อยๆกรรมมันก็จะเหลือแต่เป็นกรรมไม่อ่ากรรมดีนะคะ แล้วก็จากนั้นก็พัฒนากรรมดีต่อไปให้เป็นการสลายนะคะความมีตัวตนนะคะมานั่งเป็นผู้ที่มีเรานะคะมารับกรรมรับอะไรอย่างนี้ก็คือการไปสู่การไม่เกิดอีกเนี่ยนั่นคือการพัฒนาเป็นขั้นๆไปดังนั้นเทพต่างๆยิ่งถ้าเป็นเทพของพระพุทธศาสนาเนี่ยตั้งแต่องค์นาคาธิบดีนะคะท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่อันนี้เป็นเทพที่เรารู้จักเนาะพระอินทร์อย่างเงี้ยพญายมราชแบบเนี้ยเนี่ยเทพของพระพุทธศาสนาทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยดังนั้นเนี่ยเทพพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้าใกล้แล้วปลอดภัยนะคะเพราะท่านนำพาเรากลับวกกลับนะคะจากความเชื่อความเชื่อท่านอ่ามานั่งขอพรท่านขอพรท่านนั่งตั้งเครื่องบวงสรวงอย่างเงี้ยนะคะเออท่านเห็นว่าเออมันลูกมันหลานนะคะเออปล่อยๆให้มันขอพรไปก่อนนะคะแล้วก็จากนั้นก็ค่อยตบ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 มาเฮ้ยปฏิบัติธรรมอ่าปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติธรรมไปแล้วก็มานั่งขอพรไปก่อนอ่าปฏิบัติธรรมแบบนั่งขอพรไปก่อนอ่าปฏิบัติแบบครั้งๆอีกก็ไม่ใช่ทางพุทธอยู่ดีแต่อย่างน้อยก็เริ่มต้นปฏิบัติละเริ่มต้นสวดมนต์เริ่มต้นทำสมาธิและ อ่าจากสมาธิที่ผิดจากการปฏิบัติที่ผิดอ่าอ่าอ่าไปครูบาอาจารย์นั้นไปครูบาอาจารย์นี้นะไปทำสติปัฏฐานสี่อย่างเงี้ยนะคะท่านจะค่อยๆขยับเราทีละ step ทีละ step ให้เราถึงจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติเพื่อเป็นพระอริยบุคคลนะคะเนี่ยคือ step เลยนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะ วางวางไปก่อนพี่มินรู้นะว่ามันอยากนะคะพี่มินไม่ปฏิเสธเลยว่าพี่มินก็อยากจะสื่อสารเทพให้ได้ชัดมากๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราไม่เท่าทันความอยากของตัวเองแต่เมื่อเราปฏิบัติธรรมแล้วค่อยๆมีสตินะคะค่อยๆมีสติค่อยๆเรียบเรียงได้ว่าอ๋อท่านจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรเลยแค่เรายังมีกิเลสหนาอยู่แค่นั้นเองถ้าเราไม่มีกิเลสหนาเราไม่มานั่งหาคนสื่อสารเอ่อมานั่งพยายามให้ตัวเองเป็นนั่นเป็นนี่หรือพยายามอยากให้ตัวเองได้สิ่งวิเศษนะพอสิ่งวิเศษปุ๊บเราอยากอะไรอยากรวยต่ออยากดังอยากเนี่ยมันคือแบบ step ของกิเลสอะนะคะถ้าเราทันกระบวนการนี้ปุ๊บเออเราก็นั่งเออเราก็เป็นคนธรรมดาสื่อเทพได้เราอยากใช่ไหมเราอยากเราอยากเป็น pattern นั้นเหรอที่แบบมานั่งเปิด ตำหนักช่วยคนแล้วก็มาได้รับชื่อเสียงเงินทองอะไรอย่างเงี้ยเรา pattern นี้หรือเปล่าเงี้ยเราค่อยๆจี้กิเลสเข้าไปในใจนะคะพอจี้กิเลสเข้าไปในใจเราก็จะได้เออจริงด้วยนะคะเออไม่ต้องไปอย่างนั้นดีกว่าเอาแบบสงบสงบดีกว่านะคะปฏิบัติธรรมดีกว่าดวงดีขึ้นนะคะปฏิบัติธรรมเนี่ยแหละดวงดีขึ้นของแท้ดวงดีขึ้นของของแท้ท่านก็มาช่วยเหลือเราเองโดยไม่ต้องรับขันโดยไม่ต้องมีพิธีกรรมอะไรทั้งสิ้นนะคะก็จึงขอฝากเป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานเป็นธรรมะดีๆธรรมะตรงๆนะคะไม่ออกนอกลู่นอกทางพระพุทธศาสนาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะใครชอบคลิปธรรมะแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ